เรียนท่านผู้บริหารและพนักงานกนอ.ทุกท่านกว่า สี่สิบเก้า ปีที่กนอ.มีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและภาคอุตสาหกรรมของประเทศ โดยเราได้มีส่วนเริ่มในการจัดตั้งบริหาร และก็กำกับดูแลนิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศ ดังนั้นองค์ความรู้ที่กนอ.มีจึงเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญที่ไม่สามารถหาได้จากการศึกษาโดยทั่วไป เนื่องจากเป็นการประกอบกันในหลายๆด้าน ดังนั้นองค์ความรู้ที่สั่งสมจากการทำงานของพวกเราจึงเป็นองค์ความรู้ที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่งและเป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่า สี่ถึงห้า ปีต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่พนักงานและผู้บริหารระดับสูงของกนอ.จะเกษียณอายุไปเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการถ่ายทอดองค์ความรู้หรือ เค เอ็ม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องมีการถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ความรู้ที่มีคุณค่าเหล่านั้นคงอยู่กับองค์กรต่อไป เช่นวิสัยทัศน์การจัดการความรู้ของกนอ.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บอกว่ากนอ.จะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อนวัตกรรมการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน โดยวางเป้าหมายที่จำนวนองค์ความรู้ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มจำนวน สาม ประเด็น และองค์ความรู้ที่จะต่อยอดไปเป็นนวัตกรรมขององค์กรจำนวน หนึ่ง ประเด็น ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าว กนอ.จึงวางประเด็นยุทธศาสตร์ไว้ สอง ยุทธศาสตร์ คือ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การพัฒนาระบบการจัดการความรู้องค์กร หรือ เค เอ็ม System และยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ หรือ Culture of Learning ทั้งนี้เพื่อให้การจัดการองค์ความรู้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน กนอ.จึงจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผมขอให้พนักงานชาวกนอ.ทุกท่านร่วมภาคภูมิใจในองค์ความรู้ที่เรามี และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนต่อไป
Knowledge Management หรือที่เรียกสั้นๆว่า เค เอ็ม นั่นก็คือ แนวทางการบริหารภายในองค์กร เพื่อทำให้เกิดการนิยามความรู้ขององค์กรขึ้น โดยทำการรวบรวม สร้าง และพัฒนาความรู้ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์กร เพื่อให้เกิดการเก็บที่เป็นระบบ การต่อยอดของความรู้ การนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ รวมถึงก่อให้เกิดวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ภายในองค์กรขึ้น เพื่อให้ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าถึงความรู้ และพัฒนาตนเองให้เป็นผู้รู้ นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทั้งนี้อาจมีการจัดการความรู้ในสองรูปแบบคือ หนึ่ง Explicit Knowledge ความรู้เด่นชัด เป็นความรู้ที่สามารถจัดเก็บ รวบรวม ถ่ายทอดได้โดยผ่านวิธีการต่างๆ เช่นลายลักษณ์อักษร ทฤษฎี คู่มือต่างๆ และบางครั้งเรียกว่าเป็นความรู้แบบรูปธรรม สอง Tacit knowledge ความรู้ซ่อนเร้น เป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ พรสวรรค์ หรือสัญชาตญาณของแต่ละบุคคล ในการทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆ เป็นความรู้ที่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูด หรือลายลักษณ์อักษรได้โดยง่าย เช่น ทักษะในการทำงาน งานฝีมือ หรือการคิดเชิงวิเคราะห์ บางคนเรียกว่าเป็นความรู้แบบนามธรรม ทั้งนี้ในการจัดการความรู้สามารถทำได้ผ่านวงจรความรู้ ซึ่งเริ่มจาก socialization คือการจัดให้คนมามีปฏิสัมพันธ์ socialize กันในรูปแบบต่างๆ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ฝังลึก tacit knowledge หรือประสบการณ์ ตามมาด้วย externalization ซึ่งเป็นกระบวนการสื่อความรู้จากประสบการณ์ในการทำงานออกมาเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียน เท่ากับเป็นการเปลี่ยนความรู้ฝังลึกเป็นความรู้ชัดแจ้ง explicit knowledge หรือความรู้ที่เข้ารหัส codified knowledge ซึ่งเป็นความรู้ที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้โดยง่าย ผ่านวิธีการด้านเทคโนโลยีสื่อสารและสารสนเทศ กระบวนการผนวกรวมความรู้ชัดแจ้งเข้าด้วยกัน เรียกว่า combination ก็จะได้ความรู้ชัดแจ้งที่กว้างขวางและลึกซึ้งขึ้น กระบวนการสุดท้ายในวงจร เอส อี ซี ไอ คือ internalization ซึ่งเป็นความรู้ชัดแจ้ง เป็นความรู้ที่ฝังลึกในสมองคน หรือกระบวนการทำงานกระบวนการนี้จะไปสัมพันธ์กับอีกฝ่าย และเกิดข้อมูลใหม่ หรือประสบการณ์ใหม่ กระบวนการทำงานนั้นเป็นข้อมูลใหม่ หรือเพิ่มเติมเข้ามาในกระบวนจัดการความรู้ ยกระดับเกลียวความรู้ขึ้นไปอีก วงจร เอส อี ซี ไอ จะดำเนินการต่อเนื่องเรื่อยไปไม่มีสิ้นสุด หรืออาจกล่าวแบบง่ายๆได้ว่า เกลียวความรู้ knowledge spiral ประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนคือ แลกเปลี่ยน เขียนออกมา ยกระดับ นำไปใช้ ในการจัดการความรู้ สามารถใช้เครื่องมือการจัดการความรู้ต่างๆได้ เช่น ชุมชนแนวปฏิบัติ Communities of Practice ซี โอ พี การทบทวนหลังการปฏิบัติ After Action Reviews เอ เอ อาร์ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice บี พี แหล่งผู้รู้ในองค์กร Center of Excellence ซี โอ อี การเสวนา Dialogue ทั้งนี้ท่านสามารถอ่านแนวทางการใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ ในคู่มือการจัดการความรู้ของกนอ กระบวนการจัดการความรู้จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงจากข้อมูล Data ที่ยังไม่มีการแปลความหมายไปสู่สารสนเทศ Information ซึ่งเป็นข้อมูลที่ผ่านกระบวนการเรียบเรียง ตีความ วิเคราะห์ และให้ความหมายแล้ว ไปสู่การสังเคราะห์เป็นความรู้ knowledge โดยเป็นกระบวนการที่บุคลากรของกนอ สามารถเรียนรู้ข้อมูลนั้นๆ ผ่านกระบวนการคิด เปรียบเทียบ เชื่อมโยง จนเกิดเป็นความเข้าใจและนำไปใช้ โดยความรู้ขั้นสูงสุดคือปัญญา wisdom เป็นความรู้ที่สะสมให้เกิดความเชี่ยวชาญ และอาจนำไปสู่นวัตกรรมในที่สุด ประโยชน์ของ เค เอ็ม จะทำให้ หนึ่ง เกิดการพัฒนาตัวเองทำให้คิดขั้นตอนการทำงานที่เคยทำอยู่เป็นประจำให้เป็นระบบขึ้น หรือบางครั้งหากมีการมาแลกเปลี่ยนกัน ก็อาจทำให้ได้วิธีการในการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สอง ทำให้องค์ความรู้ไม่สูญหายไปจากองค์กร สาม เกิดการต่อยอดให้กับบุคคลอื่น ที่มีลักษณะงานเดียวกัน หรือคล้ายคลึงกัน เนื่องจากสามารถนำความรู้ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ซึ่งจะส่งผลให้การปฏิบัติงานมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้องค์กรบรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ พันธกิจขององค์กร และเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization สี่ สอดรับการการประเมินรัฐวิสาหกิจตามหลัก ซี เอ็ม ใหม่ ห้า สร้างความเชี่ยวชาญในองค์กร และในระยะยาวอาจส่งผลต่อรายได้ธุรกิจขององค์กร ทั้งนี้ทุกท่านสามารถร่วมกันจัดการความรู้ในกนอ.ได้ ผ่าน เจ็ด กระบวนการง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กำหนดความรู้ โดยพิจารณาเลือกองค์กรความรู้ที่จำเป็นต่อการบรรลุวิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนยุทธศาสตร์ แผนบริหารงานกนอ. สอง สร้างและแสวงหาความรู้ โดยกำหนดวิธีการสร้างและหาความรู้ โดยการใช้เครื่องมือการจัดการความรู้ต่างๆ เช่น การสัมภาษณ์ผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ เพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศเป็นต้น สาม รวบรวมและจัดความรู้ให้เป็นระบบ โดยนำความรู้ที่ได้แสวงหามารวบรวม จัดหมวดหมู่ แบ่งประเภท และหัวข้อความรู้ เพื่อทำให้ง่าย เป็นระบบ สะดวกต่อการค้นหาและใช้งานง่าย สี่ ประมวลและกลั่นกรองความรู้ โดยเปลี่ยนความรู้ต่างๆที่จัดเก็บอย่างเป็นระบบแล้ว ให้เป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่าย ถูกต้อง และทันสมัย เหมาะสมกับบริบทของกนอ. ห้า เข้าถึงความรู้ คือการทำให้บุคลากรกนอ.หรือผู้ใช้รายอื่นๆ ได้เข้าถึงความรู้ที่ได้กลั่นกรอง และจัดระบบดังกล่าวแล้ว อย่างสะดวกรวดเร็วและง่าย ซึ่งในปัจจุบัน กนอ.ได้กำหนดเว็บไซต์เพื่อให้พนักงานทุกท่าน ได้นำความรู้ที่ได้ประมวลและกลั่นกรองแล้ว มาจัดเก็บในเว็บไซต์ดังกล่าว หก แบ่งปัน แลกเปลี่ยนความรู้ มีหลายรูปแบบเช่นกรณีเป็นความรู้เด่นชัด อาจจัดทำเป็นเอกสาร คู่มือฐานความรู้เผยแพร่ เว็บไซต์ หรือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศออนไลน์ หรือกรณีเป็นความรู้ซ่อนเร้น อาจจัดกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ ประชุม การสอนงาน อบรม ฝึกปฏิบัติ การสร้างชุมชนนักปฏิบัติ Communities of Practice ซี โอ พี การช่วยปฏิบัติงาน ระบบพี่เลี้ยง เป็นต้น เจ็ด เรียนรู้ เป็นรูปแบบการเรียนรู้ไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจ แก้ปัญหา หรือปรับปรุงกระบวนการ หรือสร้างสิ่งใหม่ๆในองค์กร หรือหมายรวมถึงการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการทำงานเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนางานให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้ทุกท่านสามารถเข้าร่วมในกระบวนการทั้ง เจ็ด โดยในปีนี้จะมีรางวัลจูงใจประกอบด้วย โดยในปีนี้ผลการจัดการความรู้ของแต่ละหน่วยงานจะนำไปสู่การตัดสินรางวัลผ่าน สิบ เกณฑ์ คือ หนึ่ง กระบวนการและขั้นตอนการจัดการความรู้ สอง รูปแบบเนื้อหา สาม ระดับความยากง่ายขององค์ความรู้ สี่ การใช้ประโยชน์และการปรับปรุงระบบงาน Work System Process ห้า ความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์กนอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก มูลค่าเพิ่มต้องนำเสนอมาให้พิจารณา เจ็ด เป็นองค์ความรู้ที่มุ่งสู่นวัตกรรม แปด ลักษณะการนำเสนอ เก้า ผลกระทบต่อองค์กร สิบ ยอดวิวใน เค เอ็ม Directory รายละเอียดของเกณฑ์และวิธีการให้คะแนน สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในคู่มือการจัดการความรู้ของกนอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้แนบมาท้ายคลิปนี้ อย่างไรก็ดี คณะทำงานขอเน้นความสำคัญของการจัดเก็บองค์ความรู้ที่แต่ละหน่วยงานได้ดำเนินการจัดทำขึ้นมาในปีนี้ โดยในแต่ละองค์ความรู้ต้องมีการจัดเก็บในระบบ เค เอ็ม เว็บไซต์ของกนอ เพื่อให้พนักงานทุกรายสามารถเข้าไปใช้ได้ โดยหน่วยงานสามารถติดต่อคณะทำงานจากกองการจัดการความรู้และนวัตกรรม กจต เพื่อให้นำองค์ความรู้ไปใส่ลงในเว็บไซต์ดังกล่าว ทั้งนี้ผลการดำเนินการทั้งหมดจะนำไปสู่การติดตามและประเมินผลความสำเร็จของการนำความรู้ไปใช้ เพื่อจัดทำเป็นรายงานประกอบการปรับปรุงองค์ความรู้ของกนอ ให้ทันสมัย หรือน่าสนใจมากขึ้นในระยะยาว ซึ่งเป็นเป้าหมายการจัดการความรู้ตามแผนแม่บทการจัดการความรู้ประจำปีนี้สำหรับแนวทางในการเข้าไปใช้ เค เอ็ม เว็บไซต์ของกนอ นั้น พนักงานทุกท่านสามารถเข้าได้สองช่องทางคือพิมพ์ชื่อเว็บไซต์คือ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เค เอ็ม ดอท ไอ อี เอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือไปที่เว็บไซต์กนอ แล้วไปหน้าเกี่ยวกับกนอ และไปเลือกหัวข้อการจัดการความรู้ เค เอ็ม คณะทำงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้ท่านมีความเข้าใจแนวทางการจัดการความรู้ของกนอ มากขึ้น และเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการความรู้ เพื่อให้กนอ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และนวัตกรรมการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน